และเชื่อนะครับว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาที่นี่ ผมจะมาดู skywalk ดอยสะเก็น ที่จังหวัดเชียงราย ทางเข้ามานี่ก็ต้องบอกว่ามีการงงเล็กน้อยนะว่าใช่หรือเปล่า แต่เท่าที่สังเกตดูเดี๋ยวเราจะไปดูป้ายต่างๆกัน ที่ไหนๆก็โจ skywalk ดอยสะเก็นครับ กับด้วยภาพที่เห็นในตอนนี้อาจจะแบบไม่ได้ว้าว ถึงขนาดที่แบบโอ้โหอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมมาถึงตรงนี้ครับ คีรีชัยยามะ ศูนย์บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว จอดรถไปตรงนู้น แล้วก็บรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้ครับที่ผมงงและสงสัยว่าเฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่ใช่ไหม อ่ะลองเทคกันนิดนึง อ่ะเรามาดูจุดต่างๆกัน โอเค ก็ประมาณนี้ ไปลุย ดูจากแผนที่แล้วเป็นไงครับ เงียบมาก แต่ก็ดีนะ ผมมาถึงตรงนี้แล้วครับ skywalk ดอยสะเก็น เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมง ไป ผมว่า น่าจะอยู่ในบริเวณของ โรงเรียนหรืออะไรสักอย่าง ก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ 11 โมงกับอีก 15 นาที เพิ่งจะมีแดดนะตอนที่ผมมา ไป เดินขึ้นมา ไม่ไกลเลยครับ มาถึงทางแยก ระหว่าง วัด แล้วก็ทางด้านนู้น skywalk สวยอ่ะ วิ มองเห็นวิวไกลๆตรงนู้นด้วย วัดห้วยปะกั้งขาวๆตรงนู้น แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ เราก็จะมาอ่าน ข้อระเบียบต่างๆห้ามนู่นนี่นั่น โอเค ไป โปรดใช้ความระมัดระวังในการเดิน โอ้ สูงใช้ได้เลย เฮ้ย มีเสียงกรอกแกรกออดแอดออดแอด ว้าว ก็ด้วยความตื่นเต้นที่เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมา ก็สูงใช้ได้เลยนะครับ ดูวิวจากทางด้านนู้น ขึ้นไปอีกนิดนึง ไป สลับกล้อง ให้ดู โอเค โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย สวยสวยสวย ยังไม่หมดยังไม่หมด ไป มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย ให้ดูวิวไปด้วยดีกว่า สวัสดีครับ มีค่าบริการไหม
ครับตอนนี้ยังฟรีอยู่ครับ
ฟรีใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนี้จะทางซีเมนต์ได้เลยนะครับเพราะกระจกน้ำมันขังฝนเพิ่งตก
อ๋อ คือตอนนี้ ทางที่เป็นกระจกห้ามเดิน
ครับเพราะว่ากลัวมันจะลื่นอันตรายกับนักท่องเที่ยวครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ ซ้ายมือจะมีรังผึ้งหลวงอยู่นะครับ สามารถชมได้นะครับ
อ๋อ ครับผม พี่เขาบอกว่า ไอ้ตรงที่เป็นกระจกตรงนี้ ให้ดูชัดๆ มันลื่นๆ กลัวเกิดอันตราย ก็เลยต้องไปทางปูนได้ โอเค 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 ไป ตรงนี้มีกล้องส่อง ทางไกล เห็นเลยไหมเนี่ย ไกลมาก โอ้ยังชัด
ถ้าหลังฝนตกนี่มันจะแบบว่า
อ๋อ
ท้องฟ้าจะแจ่มใสเลยอะครับ
ครับ โอ้สวย ส่องดูจนถึงนู่นเลยห้วยปลากั้ง เห็น พระโพธิสัตว์กวนอิมชัดเจน ผมกำลังจะเดิน ที่ skywalk บริเวณ แผ่นปูน ไป ข้างหน้า ลุย ห้ามปีนป่าย โอ้ ก็น่าเสียดายนิดนึงตรงที่แบบว่าผมไม่สามารถเดินไปที่บริเวณแผ่นกระจกได้นะครับเพราะว่า คุณพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจากฝนตกอาจจะเกิดอันตรายได้ ก็ไม่ขัดครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำตามกฎระเบียบ ก็ให้ดู แบบนี้ สูงนะ สูงเลยใช้คำว่าสูงเลยล่ะ ก็ขึ้นชื่อว่า skywalk นะครับ นี่ถ้ามีใครอยู่ข้างล่างคงจะ เห็นตัวกระจิตนิดเดียวนะครับ โอเค ก็ต้องบอกว่าแอบเสียดายนิดหน่อยนะครับที่ผมไม่สามารถเดินไปตรงบริเวณที่เป็นแผ่นกระจก ของ skywalk ได้ก็เนื่องจากว่าเมื่อคืนกับตอนเช้านะครับมีฝนตกมาแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าเนื่องด้วย เรามองเห็นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็คงจะมาใหม่กับ skywalk ดอยสะเก็น แต่เท่าที่ดูในตอนนี้โอ้โหฟ้า เคลียร์แล้วก็ภาพสวยครับ skywalk ดอยสะเก็น โอเค หลังจากที่ลงมาจาก skywalk แล้วนะฮะก็สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่า skywalk แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในชุมชนดอยสะเก็นจังหวัดเชียงรายนะครับก็สถานที่ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนเดิมนะครับซึ่งโรงเรียนนี้ก็ได้มีการซ่อมแซมมีการปรับปรุงกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนดอยสะเก็นกันไปนะครับแต่วันนี้อาจจะเงียบๆนิดนึงนะฮะอาจจะยังเช้าอยู่หรือว่าอาจจะ มีนักท่องเที่ยวที่อาจจะยังไม่ทราบอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ผมมีความประทับใจครับก็คือมีการทำให้โรงเรียนเดิมนั้นเนี่ยได้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับน้องๆนักเรียนแล้วก็ให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว โดยทั่วไปได้มาเที่ยวชมกันนะครับส่วนตัว skywalk นั้นสวยงามแข็งแรงทนทานแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงรายอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับกับที่ไหนๆก็โจ skywalk ดอยสะเก็นจังหวัดเชียงรายครับ